สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะวันนี้ยายแมวก็มาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะในการปลูกพริกยังไงให้งามให้ดกนะคะ ก็ไม่ยากนะคะง่ายๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะต้นอ่อนๆกำลังงามเลยนะคะ เทคนิคในการดูแลนะคะหรือเคล็ดลับในการดูแลต้นพริกก็มีง่ายๆนะคะยายแมวไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะคะแค่ใส่ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆแค่ใส่เจ้านี่ค่ะนั่นก็คือปุ๋ยคอกหรือขี้วัวแห้งนะคะเราแค่ใส่ขี้วัวแห้งหรือปุ๋ยคอกตัวนี้นะคะเพียงอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆหรือไม่ก็จะเป็นขี้วัวหมักก็ได้นะคะน้ำขี้วัวหมักเราก็สามารถนำมาบำรุงได้นะคะตัวนี้เราก็จะใส่ทุกๆสิบห้าวันนะคะก็เท่ากับเดือนหนึ่งเราใส่แค่สองหนนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขารับรู้หรือได้สารอาหารไวเพื่อนๆก็ใช้วิธีการใส่น้ำหมักขี้วัวก็ได้นะคะเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าน้ำหมักขี้วัวนะคะเขาก็จะซึมไปสู่ต้นพริกไวนะคะแล้วต้นพริกก็จะได้สารอาหารจาก ขี้วัวหมักไวขึ้นนะคะไวกว่าขี้วัวแห้งนะคะเพราะว่าขี้วัวแห้งก็จะค่อยๆซึมลงไปนะคะเพราะว่ามันเป็นขี้วัวแห้งอยู่บริเวณพื้นนะคะแต่ถ้าเป็นน้ำหมักนี้น้ำนะคะก็จะซึมไปหาไวนะคะได้หมดนะคะใส่แค่สองอย่างนี้นะคะรับรองนะคะต้นพริกก็จะงามแบบนี้นะคะ งามมากนะคะแล้วก็อีกอย่างนะคะก็จะดกจะงามอย่างที่ยายแมวจะพาให้ไปชมกันค่ะ ขนาดต้นเล็กๆแบบนี้นะคะออกลูกออกดอกเต็มต้นเลยค่ะสำหรับพริกนะคะพริกงามๆเลยค่ะ การบำรุงไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ พริกของเรางามๆทั้งนั้นเลยค่ะออกดอกออกผลนะคะมากมายนะคะแล้วก็ต้นสดชื่นนะคะการบำรุงง่ายๆอย่างที่เมียแม่บอกนะคะไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับการปลูกพริกนะคะไม่ใช่เรื่องยากนะคะง่ายๆแบบนี้นะคะ ค่ะอย่างกลุ่มนี้นะคะก็ดกมากนะคะดูลูกพริกสิคะหรือผลเม็ดพริกนะคะเต็มไปหมดนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราปลูกเขาไว้ไม่กี่ต้นนะคะเดี๋ยวเขาก็จะตกแล้วก็หล่นเบี้ยที่หล่นตามพื้นก็จะขึ้นเป็นอีกมากมายเลยนะคะมีพริกให้เราเก็บกินตลอดปีเลยค่ะ งามแทบจะทุกต้นเลยนะคะสำหรับต้นพริกที่ในสวนนะคะงามทุกต้นจริงๆค่ะแล้วก็ดกด้วยนะคะ การใส่ขี้วัวแห้งนะคะทำให้ต้นพริกของเรางามจริงๆนะคะติดลูกดกนะคะแล้วก็งามสดชื่นนะคะวิธีการใส่ก็ไม่ยากนะคะเราก็แค่นำขี้วัวนะคะโรยไปบริเวณพื้น ของโคนต้นพริกนะคะหรือว่าใกล้เคียงนะคะโรยไปเลยนะคะยังไงรากเขาก็ได้รับสารอาหารอยู่แล้วนะคะใส่ไปให้ทั่วๆนะคะรับรองนะคะสูตรนี้ง่ายแล้วก็งามจริงนะคะรับรองบ้านเพื่อนๆจะมีพริกกินตลอดปีค่ะ เห็นไหมคะด้วงยังมีเลยค่ะอ้วนเลยค่ะ ค่ะเราแค่บำรุงแบบนี้นะคะทุกๆสิบห้าวันหรือเดือนละสองครั้งนะคะก็จะมีต้นพืชต้นไม้ของเราหรือผ้าผักกินใบให้เรากินตลอดนะคะนี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นผักชีใบยาวมะเขือนะคะก็จะรวมๆกันอยู่นะคะแค่นี้นะคะต้นพืชของเราก็จะงามตลอดนะคะอ๋อที่สำคัญนะคะในการปลูกต้นพืชที่ขาดไม่ได้นะคะช่วงนี้นะคะ พื้นดินจะต้องชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะเห็นไหมคะจะต้องรักษาความชุ่มชื้นนะคะไม่ว่าจะหมั่นรดน้ำนะคะช่วงนี้แดดแรงแดดจัดก็สองวันลดทีนะคะรับรองนะคะพืชงามนะคะสำคัญที่สุดคือน้ำนะคะค่ะนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากกับเพื่อนๆนะคะในการปลูกพริกให้งามให้ดกนะคะแล้วก็มีกินตลอดปีง่ายๆค่ะไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องไปซื้อไปหาอะไรมากมายนะคะเพียงแค่มีปุ๋ยคอกหรือขี้วัวแห้งติดไว้สักลูกนะคะรับรองต้นพืชของเพื่อนๆงามแน่นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเพื่อนๆถูกใจนำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องเยแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะไม่ได้งามแต่พริกนะคะพืชอื่นก็งามค่ะ